สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เชื่อว่าหลายๆคนคงต้องคุ้นหูชื่อของบ้านพิษณุโลก บ้านพักประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของไทย บ้านที่หลายคนหรือนักข่าวสายการเมืองหลายๆรุ่นเล่าสืบต่อกันมาว่าเป็นบ้านประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ที่ไม่เคยมีนายกรัฐมนตรีคนไหนกล้าเข้ามาอยู่ หลายคนมองว่าอาจเป็นเพราะว่าบ้านหลังนี้ไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าบ้านจริงของท่าน แต่ก็มีอีกหลายคนที่มองว่า เพราะที่นี่เจ้าที่แรง รวมไปถึงมักจะมีเสียงแปลกๆที่มาจากรูปปั้นต่างๆภายในบริเวณบ้าน เราจะไปย้อนรอยดูบ้านหลังนี้กันครับ บ้านพิษณุโลกที่ว่านี้ตั้งอยู่ในเขตกรุงเทพครับ ที่เรียกว่าบ้านพิษณุโลกเพราะตั้งอยู่บนถนนพิษณุโลก บ้านหลังนี้เป็นบ้านพักประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย เป็นบ้านที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยงาม ออกแบบและสร้างโดยมาริโอ ตามานโย สถาปนิกประจำราชสำนักสยามชาวอิตาลี มีเนื้อที่ 25 ไร่ 3 งาน แต่เดิมชื่อว่าบ้านบรรทมสินธุ์ บ้านหลังนี้มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน โดยจุดกำเนิดเกิดขึ้นครั้งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 ทรงโปรดให้สร้างบ้านพักอาศัยเพื่อพระราชทานให้กับมหาดเล็กส่วนพระองค์4ท่าน คือ บ้านบรรทมสินธุ์ พระราชทานแก่พลตรีพญาอนิรุทธเทวา หรือหม่อมหลวงฟื้นพึ่งบุญ บ้านนรสิงห์ พระราชทานแก่พลเอกเจ้าพญารามลาคบ หรือหม่อมหลวงเฟื้อพึ่งบุญ บ้านมนังคศิลา พระราชทานแก่มหาเสวกเอกพญาอุดมราชภักดี หรือโถสุจริตกุล บ้านพิบูลธรรม พระราชทานแก่เจ้าพญาธรรมาธิกรนาธิบดี หรือหม่อมราชวงศ์ปุ้มมาลากุล ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ตอนนั้นตรงกับรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงคราม ก็ได้ทำการซื้อบ้านหลังนี้จากเจ้าของเดิม เพื่อไม่ให้ญี่ปุ่นซื้อไปเป็นสถานทูต เพราะเนื่องจากบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ใกล้กับกองพันทหารราบที่3 ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ โดยหลังจากที่ซื้อแล้ว รัฐบาลในสมัยนั้นก็ได้ใช้บ้านนรสิงห์เป็นทำเนียบรัฐบาล ภายใต้ชื่อทำเนียบสามัคคีชัย สำหรับบ้านบรรทมสินธุ์นั้น ในช่วงแรกก็ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นบ้านไทยพันธมิตร ต่อมาจึงได้ทำการเปลี่ยนชื่ออีกครั้งเป็นบ้านพิษณุโลก และได้ใช้เป็นที่ต้อนรับแขกเมืองสำคัญของรัฐบาลมาจนถึงยุคปัจจุบัน บ้านบรรทมสินธุ์ปัจจุบันคือบ้านพิษณุโลก บ้านนรสิงห์ปัจจุบันคือทำเนียบรัฐบาลเดิม บ้านมนังคศิลา ปัจจุบันคือที่ตั้งสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์บ้านพิบูลธรรม ปัจจุบันคือกระทรวงพลังงาน สำหรับบ้านพิษณุโลกนั้น ภายหลังรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม รัฐบาลยุคต่อมาก็ได้ทำการปรับปรุงบ้านพิษณุโลก เพื่อใช้เป็นบ้านพักประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยเริ่มปรับปรุงทั้งหมด 2 ปี มาแล้วเสร็จในรัฐบาลของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ในปีพ.ศ. 2524 พลเอกเปรมได้ย้ายเข้าไปพัก แต่ก็พักอยู่ได้เพียงแค่2 วัน จึงย้ายออกไปที่บ้านพักเดิม คือบ้านสี่เสาเทเวศ บ้านพิษณุโลกแห่งนี้มีกิตติศัพท์ล่ำลือกันว่าผีดุ จนเป็นเหตุให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์เข้าพักได้เพียง2 วันเท่านั้น ก็ต้องย้ายออกไป แต่เมื่อสื่อมวลชนไปสัมภาษณ์พลเอกเฟื่องเฉลยอนิรุทธเทวา ซึ่งก็เป็นทายาทของพญาอนิรุทธเทวา ซึ่งเคยพักอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้มาตั้งแต่สมัยที่ท่านยังเป็นเด็ก ก็ได้รับการยืนยันว่าไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องผีดุแต่อย่างใด ทั้งๆที่ตนก็อาศัยมาตั้งแต่เด็กจนหนุ่ม จนกระทั่งรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามได้ทำการซื้อบ้านหลังนี้ไป แต่กิตติศัพท์เรื่องผีดุนั้นก็ได้รับการตอกย้ำจนไม่มีนายกรัฐมนตรีคนใดกล้าย้ายเข้าไปพักอย่างเป็นทางการ แม้แต่พลเอกชาติชายชุนหวันก็ยังได้ใช้บ้านหลังนี้เป็นเพียงที่รับแขกเท่านั้น มีเพียงแต่นายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวที่พำนักอยู่ในบ้านหลังนี้ได้นานที่สุด นั่นก็คือในชวนหลีกภัย เนื่องจากบ้านพักในซอยหมอเหล่งของในชวนนั้นค่อนข้างจะเล็กและคับแคบ จึงได้ย้ายเข้ามาพำนักในบ้านพิษณุโลกอย่างเป็นทางการทั้งสองสมัย โดยในชวนหลีกภัยนั้นได้ใช้โซฟาในห้องทำงาน ซึ่งอยู่ด้านหน้าห้องนอนเป็นที่นอน และไม่ได้มีการใช้เตียงนอนภายในบ้านแต่อย่างใด เนื่องจากเป็นการให้เกียรติเจ้าของบ้านเดิม จนเป็นที่พูดถึงความอาถรรพ์ของบ้านหลังนี้ และหลังจากในชวนหลีกภัยแล้ว ก็ไม่มีนายกรัฐมนตรีคนใด กล้าเข้าไปใช้บ้านหลังนี้เป็นที่อาศัยอีกเลย มาจนถึงปัจจุบันมีเพียงแต่ใช้เป็นที่ประชุมและรับแขกเท่านั้น อีกเรื่องหนึ่งที่ได้รับความสนใจจากผู้คนจำนวนมากก็คือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยของอดีตนายกทักษิณชินวัตรและคุณหญิงพจมานผู้เป็นภริยา เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้นำคนเข้ามาทำความสะอาดที่บ้านพิษณุโลก แต่ระหว่างที่กำลังปัดกวาดเช็ดถูอยู่นั้น คนงานหญิงคนหนึ่งก็พลันล้มตัวลงนั่งถูพื้น แม้คนอื่นจะย้ายไปที่จุดอื่นแล้ว แต่เธอก็ยังคงนั่งถูพื้นต่อ ใครเรียกก็ไม่ยอมตอบ และบ่นพึมพำทำซุ้มเสียงแปลกประหลาดคล้ายๆคนชราและก็พูดว่า อะไรอะไรก็ดูลกหูลกตาไปเสียหมด อะไรอะไรก็สกปรก ไม่ยอมทำความสะอาดกันเลย จนเริ่มสร้างความประหลาดใจให้กับคนรอบข้าง โดยคุณหญิงพจมานก็ได้พยายามเรียกชื่อเธอ แต่เธอก็ไม่ยอมตอบรับ จนสุดท้ายต้องนำสร้อยพระและป้อนน้ำมนต์ให้กิน หญิงสาวรายดังกล่าวจึงเริ่มกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง โดยเธอได้บอกกับคนอื่นว่า ในระหว่างนั้นเธอก็รู้ตัวอยู่ตลอด แต่ก็ไม่สามารถที่จะควบคุมร่างกายของตัวเองได้ อีกหนึ่งเรื่องที่ยังเป็นที่พูดถึงกันในกลุ่มนักข่าวรุ่นเก่า ที่เกิดขึ้นในสมัยของนายบรรหารศิลปอาชา อดีตนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น ท่านไม่ได้เข้ามาพักในบ้านหลังนี้ แต่ก็ได้ใช้เป็นที่ประชุมอยู่เรื่อยๆ โดยครั้งหนึ่ง ท่านได้ใช้เป็นที่ประชุมเหล่าสมาชิกพรรคผู้ทรงเกียรติของพรรค แล้วในระหว่างที่กำลังประชุมกันอยู่นั้น นายพวงเล็กบุญเชียง สสของพรรคในขณะนั้น ก็ได้ลุกขึ้นยืน ก่อนจะกาดนิ้วชี้ไปยังใบหน้าของผู้ร่วมสมาชิกพรรคทั้งหลาย แล้วก็พูดขึ้นมาว่า พวกแกมาทำอะไรกันที่นี่วะ บ้านหลังนี้จะมีรูปปั้นนารายณ์บรรทมสินธุ์ตั้งอยู่ที่หน้าบ้าน ใครมาใช้เมื่อไหร่ก็อยู่ไม่ได้นานสักคน ไม่ยุบก็โดนไล่ บางท่านว่าควรเปลี่ยนชื่อบ้าน เพราะเรียกกันว่าบ้านพิษ จนติดปาก ซึ่งมันไม่เป็นมงคล อีกอย่างชื่อบ้านก็แสดงถึงเทวาลัย คือเกษียรสมุทร มีพญานาควาสุกินนอนอยู่ ไม่ใช่ที่อยู่ของมนุษย์ ไม่เหมาะด้วยประการทั้งปวง เพราะสิ่งเก่าแก่โบราณ ล้วนย่อมมีเจ้าของปกปักรักษา ซึ่งก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ตามข้อเท็จจริงของบ้านพิษณุโลกนั้น ว่าโดยเรื่องภูตผีปีศาจก็ไม่ได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างในเลยว่ามีจริง แต่เรื่องเล่าส่วนมากก็มักจะมาจากผู้ที่เป็นนายก และผู้ที่อยู่ใกล้ชิดมากกว่า ว่ามีเจ้าที่แรงอยู่ไม่ได้ แม้กระทั่งผู้ที่อยู่ในละแวกนั้น ก็ยังเคยเล่ากันว่า วันดีคืนดีก็บอกว่าได้ยินเสียงม้าร้องกึกก้อง ซึ่งบริเวณหน้าบ้านก็จะมีรูปปั้นม้าอยู่ด้วย อีกอย่างในกรณีบ้านพิษณุโลกก็ไม่ค่อยเปิดโอกาสให้คนทั่วไปได้เข้าไปพิสูจน์ความเฮี้ยน เว้นแต่ว่าจะต้องได้เป็นนายกรัฐมนตรีจึงจะมีสิทธิ์ได้เข้าไปทดสอบ ข่าวจากรุ่นสู่รุ่นที่เล่าขานกันต่อมา ก่อนจะกระจายความน่าสะพรึงกลัวออกสู่วงนอก และเมื่อมีนักข่าวน้องใหม่เดินทางเข้าสู่สายทำเนียบ เมื่อย่างเท้าก้าวเข้าสู่สถานที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองแห่งนี้ ผู้นั้นก็จะต้องควานสายตามองหารูปปั้นม้าทันที หัวใจก็พางนึกถึงตำนานของเสียงม้าตัวนี้ อาถรรพ์ของบ้านพิษณุโลก บ้านที่นายกของไทยควรใช้เป็นที่พักผ่อน ความน่ากลัวนี้จึงไม่อาจทำให้ใครสามารถเข้าอยู่ได้ ก็ต้องมาลุ้นกันว่า นายกคนต่อไปจะกล้าเข้ามาใช้สถานที่แห่งนี้เป็นที่พักผ่อนหรือไม่ และนี่ก็เป็นประวัติความเป็นมาและอาถรรพ์ของบ้านพิษณุโลกแห่งนี้ครับ Scary Podcast ที่รวมเอาเรื่องเล่า เรื่องผี คดี ความเชื่อ และตำนานอาถรรพ์มาไว้ในช่องนี้ หากคุณชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเราจะมาเล่าเรื่องหลอนให้ฟังนะครับ